นะครับ เรามาต่อคลิปครับ คลิปต่อที่นี่ที่ไหนครับ พี่ออม
Asahikawa ครับ
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังไปทำอะไรครับ คุณเต้ย
หาข้าวกินแล้วหิวมาก
จะกินไหนครับ พี่ออมครับ
มัตสึสกะครับ แต่ยังหาไม่เจอเลย
อ๋อ ทำไมมันหายากอย่างนี้
มันอยู่แถวนี้แหละครับ
เดินมั่วหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เจอแล้วเจอแล้วอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วร้านไหนครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามถนนกันนะครับ วันนี้ท้องฟ้าใสมาก
โอ้ยอย่าไปหลอกเขา
เฮ้ย มันตกเมื่อคืนเรียบร้อยแล้ว
เยอะเจอแล้วเจอแล้วไปร้านนี้เราจะกินกัน
ร้านไหนครับ
ร้านนี้นะครับ
ร้านนี้นี่พี่ออมบอกว่า recommend เลยนะครับ
ไม่ได้ recommend มันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อเหรอเอ้ยอ่ะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านนี้
เราจะได้กินข้าวแกงกะหรี่กันแล้ว
วันนี้เราจะจัดข้าวแกงกะหรี่ครับ
เออ
นี่นี่เต้ยบอกว่าต้องคนนี้
ต้องคนนี้
เห็นไหมครับ เต้ยชี้อยู่
อากาศหนาวอย่างนี้ต้องกินนี่ครับอ่า
อ่าอันไหนครับ อันนี้
นี่ฮะ
โอ้โห
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
โอเค ร้อนเผ็ดร้อน พี่ออมบอกเอง
นะครับลุย
โอเค ลุยครับเข้าไปในร้าน
เราต้องมาเลือกเมนูตรงนี้ก่อน
อ่าครับกินอะไรดี
เช้านี้มื้อเที่ยงคงไม่ได้กินแล้วควบถ้วยใหญ่เลย
อืมตอนเย็นเราไปกินเนื้อเจงกิสข่านกัน
ใช่แล้วดารุมะดารุมะ
โอเค ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวขอเลือกอาหารก่อนนะครับ